สิ่งแรกที่นึกถึงในรั้ว BTU คืออะไรกัน
นึกถึงคนจีนค่ะ
สิ่งแรกที่นึกถึงก็สนามฟุตบอลครับของมหาลัยครับผม
นึกถึงกีฬาค่ะ กีฬาค่ะ การแพทย์ค่ะ
กีฬาครับ
เป็นเรื่องการทำอาหารที่ร้าน เมนูที่ดึงลูกค้าได้ก็จะเป็นหมึกผัดไข่เค็ม ครัวอรนุชค่ะร้านอาหารตามสั่งข้าวราดแกงค่ะ
นึกถึงโรงร้อนค่ะ เพราะว่าอาหารเยอะ
นึกถึงโตโนแก้วค่ะ เพราะว่ามี moment กับเพื่อนเยอะมากตรงนั้น นึกถึงเมรัชนกละกันค่ะ เพราะเป็นนักกีฬาแบดมินตัน
ผมนึกถึงนวลครับหมาหน้ามอ กีฬาครับ เพราะว่าเป็นมหาลัยกีฬา
นึกถึงโรงเย็นค่ะ เพราะว่า ข้าวยำอร่อยค่ะ
ก็นึกถึงท่านอธิการนะคะว่า จากที่แบบไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองหรอกแต่ว่าเห็นท่านแบบแวบๆอะไรเงี้ย ก็มีความรู้สึกว่าเหมือน อบอุ่นที่ฟังจากนักศึกษาอะไรประมาณนี้ก็คือว่าท่านมีความใจดีแล้วก็อบอ้อมอารีแล้วก็ เอื้อเฟื้อกับคนที่แบบตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้ค่ะเรียกท่านอธิการว่าแม่นี่คือแบบเหมาะแล้วค่ะ
มาหาอะไรกินอร่อยๆที่โรงเย็นได้นะทุกคน